สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคุณแม่ลูกดกนะคะ อันนี้หัวเดียวนะคะที่เราฝังไว้นะคะ นี่นะคะ อึ๊บ นี่เรามานับกันนะคะว่ามีกี่หัวนะคะ นี่นะคะ ลูกติดเยอะเลยนะคะ อันนี้เราฝังลืมเลยนะคะ เราฝังดินไว้นะคะ หัวแม่นี่อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนข้างๆนี่หัวลูกนะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ เราจะแยกมาปลูกนะคะ ลูกมีลูกติดกี่หัวเนี่ย 3 6 9 10 11 12 หัวนะคะ นางลูกดกมากๆเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำดีนะคะ เขาก็จะแตกกอเก่งนะคะ ดินปลูกก็ต้องร่วนซุยนะคะ ดินร่วนปนทรายนะคะ นี่นะคะกอนี้ดกมากๆเลยนะคะ แทงช่อแล้วด้วยนะคะ หัวแม่ นี่เป็นสีส้มนะคะ สีส้มดอกซ๊อนนะคะ ตรงกลางหัวกำลังจะมา ดอกกำลังจะมานะคะ เราจะมาแยกลูกๆเขานะคะ ออกดอกบ่อยนะคะ ไม่ต้องบังคับตาดอกเลยนะคะ ดอกมาเองเลยนะคะ ธรรมชาติเลยนะคะ ค่ะ ไว้ก็มาเก็บวิดีโอเก็บภาพให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้เป็นว่านสี่ทิศนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ สีส้มดอกซ๊อนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ